ฮัลโหล วันนี้โปเกมอนย้ายรังใช่ปะล่ะ เห็นบอกว่าย้ายกันวุ่นวายเลย วันนี้เจหลี่ก็เลยไปลอง test ค่ะที่สระเต่าเมืองไทยที่ปกติเนี่ยเป็น Electabuzz ใช่ปะวันนี้เนี่ยเป็น Machop ไปลองมาแล้ว จับได้ด้วย แล้วก็มีเพื่อนรายงานว่ามี Machop อยู่ที่นั่นเกิดเรื่อยๆจริงๆนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเห็นเงา Machop อยู่ที่สวนเต่านะคะ วนไปเรื่อยๆ มาแล้ว แคปแบบ เจ๊จะจิ้มโดนไหมเนี่ยมันอยู่กับปลาดาวอ่ะอยู่โคตรซ้อนกันเลย นั่นไงมาแล้ว อ้าวไม่ดูจังหวะ เจหลี่ ว่ามีเบาะแสว่าตัวอะไรย้ายไปที่ไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะมาเม้นใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าไปบอกได้ที่นะคะแฟนเพจ Hello Star Pavielin นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย